สวัสดีครับ พบกันแล้วอีกครั้งนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ครับแม่อย่าลืมครับว่าหยุดยาวแล้วนะครับผมหลังจากนี้ไปนะครับ ราคาทองคำน่ากลัวเหลือเกินครับ และบ้านเราเองครับ หยุดถึง สี่ วันติดต่อกันครับ ท่านใดที่มี position อะไรอยู่วันนี้ฟังติดตามกันให้ดีเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยครับ เหมือนที่บอกนะครับว่าราคาทองคำครับหลังจากสิงหามาเริ่มทยอยปรับตัวบวกขึ้นมาเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยนะครับหลังจากที่ย่อลงไปแล้วเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาอยู่ระดับราวๆสามพันสามร้อยแปดสิบเก้า นะครับทำ high ไปกับเรา สามพันสี่ร้อย นิดๆแล้วก็ย่อลงมายังยืนไม่ได้ครับแต่อาการดูดีเหลือเกินครับเพราะอะไรครับเอาอย่างแรกเลยนะครับเรื่องของกราฟเทคนิคก่อนครับตอนนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกครับการเรียงตัว sideway ออกด้านข้างเก็บของมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วสี่เดือนแทบจะเกือบสี่เดือนแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เองครับรอเวลาเท่านั้นเองที่จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จะ shooting ให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปยืนเหนือ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ หรือ สามพันห้าร้อย ได้ ซึ่งตรงนี้เองนะครับจากกราฟนี้นะครับเราบอกได้เลยครับว่าถ้าทะลุ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ สามพันห้าร้อย ไม่ใช่แนวต้านของเขาหรอกครับเพราะว่าขวางเขาไม่อยู่แน่แล้วเขาก็จะขึ้นไปแบบแรง เพราะฉะนั้นแล้วท่านใดที่มี position ถือ long อยู่ก็ลองดูกันนะครับว่าจะปล่อยให้ let profit run หรือว่าจะยังคง เปิดกำไรไปก่อนแล้วเล่นรอบเหมือนที่เราเคยบอกนะครับ แต่กลับกันครับท่านที่ short position นะครับและป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนหน้าที่เราแนะนำครับอาจจะต้องยอม stop loss นะครับเมื่อราคาปรับย่อลงมานะครับสำหรับเราราคาแถวๆ สามพันสามร้อยแปดสิบ ลงมานิดหน่อยนะครับแต่ภาพที่ดูตอนนี้บอกได้เลยว่าครับว่าค่อนข้างแข็งแกร่งครับในส่วนของราคาทองคำเองนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ครับตลาดหุ้นสหรัฐเองนะครับก็จะเห็นได้ชัดครับว่าตอนแรกบวกกันอยู่ดีๆครับและสุดท้ายนะครับหุ้นในกลุ่มของ เรื่องของยาครับก็ร่วงลงมาแรงครับลิลลี่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับก็นำให้ตัวของดาวโจนส์นะครับและ เอส แอนด์ พี ปรับตัวลดลงครับแต่สุดท้ายครับตลาดก็ยังปิดบวกได้เฉพาะในส่วนของ NASDAQ ครับตัวของเจ็ดนางฟ้าก็ยังช่วยพยุงราคาอยู่แต่สำหรับดาวโจนส์กับ เอส แอนด์ พี แล้วท่าทางดูไม่ค่อยดีครับในส่วนของ NASDAQ เองครับเราก็มองว่าหุ้นหลายตัวผลประกอบการออกมาก็ไม่ได้ดีมากนะครับขายดีกำไรไม่มีขาดทุนก็มีเยอะแยะแล้วนะครับและอย่าลืมนะครับว่าหุ้นในส่วนของ NASDAQ เองครับเวลาการประเมินราคาของเขาเนี่ยนักวิเคราะห์ประเมินจากสิ่งที่บางอย่างอาจจะยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำหรืออยู่ใน paper หรือบางอย่างก็เกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามันจะไปมูลค่าหรือยอดขายได้สูงถึงขนาดนั้นหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับเพราะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วตัวเจ็ดนางฟ้า crash ลงมาด้วยกันเมื่อไหร่ครับ NASDAQ ก็จะเป็นอาจจะเป็นจุดชนวนระเบิดรอบนี้ก็เป็นไปได้ก็ลองติดตามกันดูนะครับซึ่งภาพแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดกลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วอย่าลืมครับว่าการที่ตัวของสหรัฐอเมริกาขึ้นในเรื่องของภาษีอินเดียเองมันก็จะยิ่งทำให้นำเข้าสินค้าอินเดียเข้ามาแล้วเนี่ยต้นทุนภายในสหรัฐก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนที่บอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วเงินเฟ้อก็จะกลับมาซึ่งอันนี้เราก็น่าค่อนข้างน่ากลัวครับโดยที่ตัวเลขของภาคของการจ้างงานสะท้อนออกมาว่ามันไม่ได้แข็งแกร่งมากคือดูดีแต่ไม่ได้ดูดีมากนะครับแล้วก็เร่งกันกันเหลือเกินครับว่าให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับโอกาสที่ราคาทองคำจะดีดทะลุพรวดขึ้นไปเลยเนี่ยมีค่อนข้างสูงครับและเหมือนที่ผมบอกครับสิ่งที่ต้องจับตาครับตัวของ Dollar Index ครับ ก็ Dollar Index เองครับไม่ผ่าน หนึ่งร้อย แล้วก็ย่อลงมาแล้วนะครับนี่ เก้าสิบแปด เข้าไปแล้วครับแล้วเหมือนที่ผมบอกครับถ้ารอบนี้ลงมาเป็นขาลงเต็มตัวเมื่อไหร่แล้วหลุด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า หรือระดับ เก้าสิบหกจุดห้า แล้วเนี่ยผมว่าตัวของ Dollar Index มีสิทธิ์ลงมาแรงครับซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับ Dollar Index ลงมาแรงครับก็จะทำให้ตัวของทองคำเองนะครับดีดกลับขึ้นไปแรงนะครับโดยที่ตอนนี้ก็มีตัวของ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับที่กำลังจะพยายามเข้ามาแทนที่สกุลเงินดอลลาร์แล้วนะครับเพราะว่าอเมริกาเองก็รู้จุดแล้วล่ะครับว่าดอลลาร์คงลากไปอีกได้ไม่นานมักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตรงนี้เองก็จะเห็นว่าถ้าจากกราฟภาพนะครับจะเห็นว่าการลงรอบนี้ของดอลลาร์ครับถ้าลงหลุดระดับเหมือนที่บอกครับ เก้าสิบหกจุดห้า ไปเนี่ยโดยที่มีพื้นที่ขาลงอีกเต็มรูปแบบในส่วนของกราฟเทคนิคนี้เนี่ยจะทำให้มันลงไปได้อีกลึกเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วครับ เมื่อถ้าลงไปลึกแล้วนะครับมีสิทธิ์ลงไปถึงนู่นแหละครับเก้าสิบถึงแปดสิบแปดนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยบอกได้เลยครับว่าทองคำไปกระฉูดแน่ครับแต่ก็ยังมีตัวที่มาคอยช่วยดึงหนึ่งล้านก็คือตัว บี ที ซี ยู เอส ดี ที่จะมาแทนนะครับแต่บอกได้เลยครับว่าอเมริกาคงต้องมีบทเรียนนะครับเพราะว่าถ้าตัวเองทำบิตคอยน์แต่ไม่มีผู้ซื้อผู้ขายด้วยอย่างประเทศใหญ่ๆในกลุ่มบริกซึ่งบริกเองก็ออกมาบอกชัดเจนนะครับว่าเขาไปไปแนวทางของ digital currency มากกว่า ซี บี ดี ซี ครับซึ่งตรงนี้เองครับก็เลยบอกเลยนะครับว่าท่านนักลงทุนเองทุกคนนะครับควรจะต้องเริ่มศึกษาทำความเข้าใจให้ดีแล้วนะครับว่าระบบการเงินตอนนี้นะครับ SWIFT คริปโตรวมไปถึงตัว digital currency แตกต่างกันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะในอนาคตครับโลกน่าจะ change ไปในทางทิศทางแบบนี้แน่นอนครับและเมื่อเราเห็น Dollar Index ครับมีโอกาสปรับตัวลงแบบนี้ครับนั่นคาดไว้ได้เลยครับว่าตัวของทองคำเราเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อแล้วเหมือนที่บอกครับกราฟเทคนิคเองนะครับขึ้นมาอยู่ในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกแล้วครับแต่นี่แหละครับอยู่ที่ timing นะครับว่าเขาจะ shooting ขึ้นไปเมื่อไหร่แต่บอกได้เลยครับว่าน่ากลัวเหลือเกินเวลาบ้านเราหยุดทีไรครับราคาก็มักจะมีอะไรเกิดขึ้นทุกทีอันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับสำหรับคนที่ short position ขอย้ำเลยนะครับและยิ่งถ้าวันนี้ไม่หลุด สามสามแปดศูนย์ ลงมาได้นะครับหรือ สามสามหกห้า นะครับบอกได้เลยครับว่าน่ากลัวจริงๆครับสำหรับคนที่ short position อยู่ในส่วนของ ยู เอส เอ็กซ์ เอ ยู เอส ดี นะครับผมตัวถัดมาครับ Dollar Index ครับเหมือนที่บอกครับยิ่งตลาดหุ้นขึ้นเป็นไปในทางนี้ครับดอลลาร์ก็ไทยบาทก็แข็งค่าลงมานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ราว สามสิบสองจุดสามหนึ่ง ครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปทำจุดต่ำสุดใหม่ระดับราวๆต่ำกว่าโดยประมาณ สามสิบสองจุดสอง ถึง สามสิบสองจุดหนึ่งห้า นะครับภาพแบบเดียวกันเลยครับถ้าเกิดลงรอบนี้ครับแล้วหลุดระดับราวๆ สามสิบสอง นะครับผมมองได้เลยครับว่าตัวของ ดอลลาร์ไทยบาทเองก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับระยะเดี๋ยวลองไปดูระยะใหญ่ time frame ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับตัว เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าปรับตัวลดลงมาหลังจากนี้แล้วครับมีโอกาสนะครับที่จะลงยาวไปถึง สามสิบ เลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับบอกได้เลยครับว่าน่ากลัวครับและราคาทองไทยจะไม่ขึ้นเท่าไหร่ และที่สำคัญที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือตัวของเศรษฐกิจไทยเองครับซึ่งพึ่งพางานส่งออกเป็นหลักนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นครับบอกได้เลยครับว่าอันตรายนะครับสำหรับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์ไทยบาทนะครับ ซึ่งหลายๆคนเองนะครับ ถ้าซื้อทองไทยอยู่ ก็อาจจะเห็นว่ามันทำไมไม่ขึ้นสักทีนะ เห็นราคาเราไอ้นี่แล้วทองมันบาทมันแข็งอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสจะไป หกหมื่น หกหมื่นสองพัน ที่บอกก็จะเหนื่อยหน่อย แต่สำหรับบางคนที่มีโอกาสนะครับ ก็แลกดอลลาร์ไปเลยครับ บอกแล้วครับ แลกลงมาก็แลกอีกครับ เพราะในระยะยาวเหมือนที่บอกครับว่าสุดท้ายยังไงครับ ประเทศที่ทำส่งออกเหมือนไทยก็ต้องการค่าเงินบาทอ่อน แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งคือดอลลาร์เองก็ต้องการอ่อนค่านะครับ เพื่อทำให้ปัญหาในเรื่องเอ่อเพื่อทำให้ช่วยในเรื่องของต้นทุนของเขาเองนะครับ แล้วก็รายได้ที่จะได้รับมาจากในเรื่องของ tariff ซึ่งพวกนี้เองก็ต้องเป็นการต่อสู้ในสงครามการค้ากันต่อไปในส่วนนี้นะครับผม ถัดมาครับราคาน้ำมันครับก็ เป็นในทิศทางที่บอกแล้วครับว่าตอนนี้ครับก็ไม่ได้อยากขึ้นมากแล้วนี่ครับปรับตัวลดลงมาแล้วครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วราคาน้ำมันแนวรับผมมองให้ที่ห้า หกสิบ ก่อนนะครับ ถ้าหลุด หกสิบ ก็นู่นนะครับ ไปเจอกันอีกที ห้าสิบหก ถ้าจุดแถวนั้นถือยาวได้ long term ก็ถือกันไปนะครับ เพราะยังไงแล้วน้ำมันก็ยังเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันอยู่นะครับ อี วี ก็ยังไม่ได้แทนที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งภาพแบบนี้นะครับที่ผมจะบอกว่าความอะไรให้หุ้นกลุ่ม NASDAQ เนี่ยมันดูอันตรายนะครับ เพราะว่า อี วี เองบางทีการคาดการณ์ที่มากเกินไปกับ demand ที่จะเกิดขึ้น มันจะทำให้พวกนี้ในตลาด NASDAQ เนี่ย bubble ได้นะครับผม ในส่วนถัดมาครับ SET Index บ้านเราครับเมื่อวานนี้ครับก็ยังคงบวกต่อทะยานบวกต่อนะครับ แต่สุดท้ายกลับมาปิดเริ่มมีแรงขายออกมาแล้วครับ หลังจากที่ขึ้นไปพยายามทดสอบแนวต้าน สองพัน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วตรงนี้เองครับ อย่าลืมครับว่าขึ้นมาค่อนข้างเต็ม loop และร้อนแรงเหลือเกินนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ โดยประมาณนะครับผม ขึ้นมาจะถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ สองร้อย จุดครับ ในเวลาไม่ถึงเดือนครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ หลังจากนี้ครับ โอกาสที่จะถูกเทขายลงมานะครับ มีโอกาสอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องระวังให้ดีครับ และอย่าลืมนะครับว่าวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วหยุดยาวอีก สี่ วัน โอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะปรับฐานก็มีสูง แต่บางคนบอกว่ายังน่าซื้ออยู่ไหมก็นู่นแหละครับ ไปรอดูกันที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับ แนวรับ หนึ่งพันสองร้อย จะรับอยู่ไหม ก็ลองดูกันอีกทีครับและท้ายที่สุดแล้วนะครับ เหมือนที่บอกทุกครั้งนะครับ ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดศึกษาความเสี่ยงการลงทุนให้ดีนะครับ ทุกวันนี้ครับทำคลิปไม่ได้มีอะไรเลยครับ แค่อยากพูดประโยคนี้แหละครับ เพราะว่าเห็นอะไรที่อยู่ในสื่อ เยอะแยะมากมายนะครับ และมีความเสี่ยงสำหรับคนลงทุนแล้วก็ไปตามกันดูกันเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมครับว่าศึกษากันให้ดีครับ จะฟังใครก็ลองดูให้ดีนะครับ ว่าเขามีข้อมูลข่าวสารที่เป็นแบบไหนมาให้เรานะครับผมเทคนิคเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนครับ หลาย ๆ อย่างยังมีอีกหลายมากมายนะครับ ที่ต้องพยายามศึกษา และเทคนิคก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วพยายามใช้ให้ถูกนะครับผมและท้ายที่สุดแล้วครับยังไงครับฝากกดไลค์กดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับคนทำด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ Nugget Club ของเรานะครับ มีไว้ใช้ให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ